สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบบรรยากาศฝนตกนะคะ น้องอันดา เริ่มดีขึ้นเยอะเลยนะคะ แม่แม่จ๋าไม่ต้องเป็นห่วงอันดาแล้วนะคะ อันดาเริ่มกลับมาปกติแล้วค่ะ เริ่มเล่นได้แล้วนะคะแม่แม่ FC ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ตอนนี้ อันดาเริ่มเล่นแล้วค่ะแม่ควานก็ดีใจค่ะ เห็นน้องอันดาเป็นปกตินะคะ ไม่ซึมแล้วนะคะ วันนี้ สงสัยเมื่อคืนได้กินกล้วยเยอะค่ะ ฝนตกมากเลยนะคะที่นี่ค่ะ ดูค่ะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ยันเช้าเลยค่ะ ที่ ภูเขาภูเก็ตนะคะ จะให้ฝนหยุดก่อนว่าจะถ่ายก็ ไม่มีเวลาหยุดเลยค่ะ เพราะว่าคงจะตกอย่างนี้ทั้งวันนะคะ น้องอันดาเล่นปกติแล้วนะคะแม่แม่จ๋าไม่ต้องเป็นห่วงแล้วค่ะ แม่ควานก็ดีใจนะคะ เห็นน้องร่าเริงค่ะ เมื่อคืนก็พากันเฝ้ากันนะคะ ป้อนกล้วยป้อนอาหารป้อนหญ้าน้องค่ะเพราะน้องก็หลับเร็วเมื่อคืนได้กินกล้วยเยอะด้วย <laughs> กินหญ้าได้น้อยแต่ร่าเริงก็แม่ควานดีใจแล้วนะคะ มีเสียงหรือยังเนาะอันดาเนี่ยฮะ เมื่อคืนก็หายเสียงวันนี้จะมีเสียงไหมเนาะ มีเสียงไหมเอ่ย พ่อควานเล่นน้ำฝนกันใหญ่นะคะ <laughs> มีกันแค่นี้นะคะ ควานช้าง ดูค่ะพ่อควานเล่นน้ำฝนแล้วค่ะ <laughs> ดูควานอ้วน <laughs> เริ่มปกติแล้วนะคะพ่อควานนี่ต้องมาหยอกทุกวันนะคะ วันนี้ ไม่รู้ว่าอันดาจะมีเสียงหรือเปล่า ดูค่ะ อ้อนนะคะ น้องอ้อนมากเลยค่ะ <laughs> ความรักของควานช้างกับช้างนะคะ พ่อควานก็ไปเอาสับปะรดมานะคะ ตัดหญ้ามาด้วย
ไปเด้อ
ดูค่ะพ่อควานต้องมาดูแลช่วยนะคะ ตอนนี้ที่เขาซึมเศร้า <laughs> อันนี้ควานพายซิโก้นะคะ แต่ว่าเป็นควานอันดาด้วยค่ะ เขาต้องมาจับอันดาเลี้ยงอันดานะ แม่ชายชาจับทั้งวันไม่ไหวนะคะ เพราะว่าเราอยู่จุดนี้ต้อง ยืนทั้งวันนะคะ <laughs> พ่อควานเล่นทำไมหยอกน้องทำไม อันดาจะลุกค่ะพ่อควาน <laughs> ลุกขึ้นก่อนพ่อควานให้ลุกแล้วอ่ะลุกไหมโอ้ เอาผ้าเช็ดตัวตัวเองไปอันนั่นเลยนะพ่อควานเนี่ย ทำเสียงให้แม่แม่ฟังหน่อยมีเสียงมาหรือยังฮะ
มานี่มามา มามา เอาหันหน้ามา หันหน้ามา
ฮะตูใส่พ่อควานทำไม
นี่ นี่ผมครับด้วย
ไหนฟังเสียงหน่อยแม่แม่รอฟังเสียง
ครับสวยๆเร็ว เอา ครับสวยเลยครับเร็วเร็ว ครับแมวครับมานั่ง
แม่แม่รอฟังเสียง
ครับนั่ง แมวมานั่งเร็ว
ฟังเสียงได้แล้ว
ครับหน่อย ครับ ด้วย เยอะ
อ๋อฟังเสียงได้แล้วเนาะ
ด้วย ครับด้วยครับ ครับสวย
เดี๋ยวพ่อควานไม่ให้รางวัลน้องหน่อย
นี่ ครับ
<laughs>
มามามา
เอาพ่อควานนะ
ครับสวยแล้ว เอา นี่นะครับเลย
โอ้เสียงมาแล้ว แม่แม่คงดีใจนะ
สวย ครับนี่ ครับสวยโอ้ อาปากก่อนอาปากอาปาก ครับด้วย
ไหนอ้าปากดีๆดิ
สวย เอาครับดีๆครับ
อ้าปากดีๆทำอะไร
ครับด้วย ครับสวย ครับ ด้วยเอาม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 านี่มามามา ครับด้วย เออ เออทำไม เดี๋ยว ครับด้วย เร็ว เอาแมวแมว ครับด้วย เอาปากกว้างหน่อย
เสียงปกติแล้วนะคะ
สูงด้วย
เพราะว่า
ครับด้วย
เราต้องหมั่นหยอกอย่างนี้นะคะหมั่นให้กินทีละหน่อยละหน่อยค่ะทีละนิดทีละหน่อยนะคะ
เอา เฮ้ย มาได้
ทำไมไม่เช็ดตาให้น้องด้วย <laughs> เพราะควานลำเอียงเช็ดข้างเดียว
มานี่มานี่ มานี่ มามา มามา มา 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 มานี่เลย มา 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 มา
นี่ค่ะ
มา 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 เอา ดู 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 ดู
ลุกขึ้น เออ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ทางช่องน้องอันดามันนะคะ สวัสดีครับ ครับก่อน ครับไปดิ ครับก่อน ค่ะ